สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาใส่ปุ๋ยบักพร้าว สิพาไปเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยบักพร้าวนะจ้า เริ่มแรกเราก็ถางหญ้าออก ต่อไป เราก็สิใส่ เอ้า หัวเฮ็ดหยัง
ไม่รู้อะไร
ใส่ปุ๋ย ใส่เกลือบักเม็กนี่เกลือบักเม็ก
แหละหนู
สิเทให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่ เห็นเกลือบักเม็กบ่
ฮะ ให้เกือบอ่ะ
อือ เห็นบ่
เห็น เห็นบททุกอันเลย
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
งั้น เท่เบิร์ดเลยบ่
เทเบิดเลยแหล้วเนาะ พากให้แหน่ติล่ะ
ฮะ
พากให้แหน่
อือฮึ
เขาก็ใส่หยังก่อเขาเอิ้น
ฮะ
เอาก็พาก พาก YouTube น่ะแหม สวัสดีค่ะ จ้าน่ะพากแหม
เอาเก็บมาเลย
ไปไว้ข้างหน้ารถ เออ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งวิธีก่นกับวิธีใส่ ไป ไปถือโทรศัพท์นำไป ถือไปถ่ายแม่ เกลือบักเม็ก อย่ามาเบิ่งใกล้ๆ
เออ
เนี่ย ใส่จอกหนึ่งเห็นบ่ แล้วก็ถม ถมเลย อืม อืม มันสิใส่ให้เบิ่ง แล้วก็ถม ถม เบิ่งถม สิถมให้เบิ่ง นี่นะ พากนำติล่ะ
เออ
ใส่อีกรูปหนึ่ง เอาถ่ายขึ้นสูงสูงสิถมสิเทเบิ่ง เห็นคนบ่ เห็นกล้อง เออ นี่นะ แล้วก็ถมไป
ตอนนี้กำลังใส่ปุ๋ยมะพร้าว ตลาด แม่จูตลาดกรุงเทพ ฮะ พ่อ อยาก
ตอนนี้ ใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะจ๊ะ นี่ใส่ปุ๋ยเกลือ เอ้า ถือไปหมดละกะคุ เนี่ยทางหญ้าออก แล้วก็กลนเป็นหลุมสามหลุมเช่นเดิม ใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอม ให้ได้ผลสองปีหกเดือน ได้บ่
ได้
น่ะ
สองปีออกกัน
สองปีออกจันหกเดือนได้กิน
แล้วคนที่ละห่างมันออกกี่
นะ โอ้เอาข้าวขาวมัน เด็กก้นเป็นหลุม สามหลุม เนี่ย ก้นนั่น
แต่เนื้อจ๋อสิดีเนาะ
เออ เห็นเดือนน้องใส่เนี่ยจ๋อเป็นตะดีตะดี
ซื้อเนื้อจ๋อว่า สองพันกว่าบาทตะนูว่าสิซื้อก็ซื้อไปร่องเนาะ จ๋อยินดีละ
อ่ะ ไม่ใส่
โอ้ยจ๋อจ๋อ
จอกหนึ่งเต็มเต็มลงไปเลย แล้วก็ ถม เหยียบแน่นๆ
มันสบายเพราะว่าสิได้เป็นประจำ
ถมไปเลย แน่นๆ ใส่ละถม นี่นะ นี่ก็ใส่ นี่นะ ต้นสุดท้าย ใส่
ได้คือกันจะบ้านบางๆแห้งดีแห้งงามเร็ว
เตา ไปบ้าง
เกลือนี่วะ
เตาหน้า
มันมาเกลือเนาะมะพร้าวเนาะ
จะไปทำตอนไป
มะพร้าวปาล์ม ใส่ตัวเดียวเลย
ผมเลยแม่
ใส่ตีนเหยียบถมไปเลย
แต่อันนี้ผมยังอ่ะ
ถมแล้วจ้า อ่า อันนี้ใส่ปุ๋ยเกลือ
จบเกลือยังอีกบ่
เหลืออีก ปุ๋ยขี้งัวเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยขี้งัวกันบัด
แอะ
ใส่ ขี้งัว สอบหนึ่ง ต่อสองต้นน่ะ ของแท้เฮียพร้อม
บ่มีหน่วยแทนที่สิดึงถิ่มรถ
บ้าหน่วยมันมีอยู่
ซื้อรถพอดี
มาเลยมาเลย เดินหน้าไหมบ้านเดินหน้าไหม
หักไปทางคนนั่งข้างๆหลายๆ
ขึ้นล้อบ้านขึ้นล้อของเราไหม
เออกวมพอดี กวมพอดี นี่เดอันใส่แล้วก็จะเป็นต้นนี้ต้นจะบ่งามต้นสาม อืม
ตอนนี้นะคะก็กำลัง ยายปุ๋ยใส่บักพร้าวนะคะ สอบ สอบหนึ่งนะคะ ต่อสองต้นนะคะ แบ่งเลย ต้นหนึ่งก็ใส่ครึ่งสอบ นะคะ เพื่อที่มันจะได้ปุ๋ยแบบเต็มที่ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่ให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังยายปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้งัวนะคะ ปุ๋ยคอก ยายใส่กกบักพร้าวเลยนะคะ ใส่เต็มที่ไปเลย เพราะว่ากกบักพร้าวเราก็เริ่ม เริ่มได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีต้นงามแหน่แล้วก็ต้นขี้ร้ายแหน่ปะปนกันไป แต่ก็จะพยายามนะคะ เพราะว่าต้นนี้บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ใส่แต่ ปุ๋ยคอกกับเกลือบักมิกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถางหญ้านะคะให้มัน นี่ค่ะ พี่จูนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยไปเลยนะคะ ตัวนี้มันสอบน้อย มันเหลือมาจากต้นน้อยๆนะคะ ก็เลยใส่ เพิ่ม เพราะว่าต้นนี้ก็ต้นใหญ่ เริ่มขึ้นใหญ่เติบแล้ว ใส่ไปเลยครึ่งสอบนะคะ แล้วก็ไปใส่อีกต้นที่สองนะ อีกครึ่งสอบ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการใส่ของปุ๋ยคอก ใส่ไปเลยแบบอินทรีย์ อินทรีย์ของแท้ เบิ่งมันก็บ่ได้ บ่ได้ถือว่า ต้นยัง บ่ทันได้เต็มที่นะคะ แต่ว่าก็โอเคขึ้นจักหน่อยแล้ว เพราะว่า น้ำก็ คลองชลประทานมันบ่มีน้ำ มันมีคนหลอยปล่อยน้ำถิ้มเนาะค่ะ ก็เลยน้ำก็เลยอึด ช่วงนี้อึดน้ำ ก็พยายามนะคะ ขุดสระของเจ้าของ มีสระของเจ้าของแต่ว่าน้ำบ่ออกบ่อค่ะ ก็เลยช่วงนี้ก็ น้ำน้อยแหน่นิดหนึ่ง ก็เลยอาจจะขอผู้ใหญ่บ้านหรือขอ นายกเนาะค่ะ อัดฝายตันฝายให้ เป็น ให้เรามาใช้การเกษตรเนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ อืม มีการ มาอัดฝายนะคะ แต่ว่าอีกบ่โดนเพิ่นก็น่าจะมาอัดให้เนาะค่ะ เป็นเฮ็ดเป็นคันคูฝายให้เนาะค่ะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้ามายามใดก็เดี๋ยวจะรายงานให้เบิ่งอีกนะคะ น้ำเราพอก็อาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะค่ะ
นี่นะคะ จะพามาเบิ่งการสิใส่ นี่ต้นสิที่ได้การสมบูรณ์ ใส่ขี้งัวแบบเต็มที่เลย เครื่องสอบ แนมเบิ่งต้นทุกต้น ใส่ขี้งัวแล้วนะคะ ได้การเลยเนาะ สายพันธุ์นำเข้า <laughs> นำเข้าจากไสวะ เป็นของบริษัท เอาให้มาปลูก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด สิโอเคหรือบ่โอเคก็นั่นล่ะ เป็นบริษัทของโอเคหรือบ่โอเคก็เดี๋ยวก็ได้รู้กันนะคะ ว่าจะออกหมากสองปีหกเดือน อันนี้คือบำรุงอาจจะขาดน้ำนิดๆ ดูทรงอาจจะขาดน้ำเพราะว่าน้ำริมห้วยเรามันน้อย เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วก็สิอาจจะฝนตก อืม ใบจะเริ่มหักงอ อาจจะเกิดจากแมงหรือลมแรงก็ได้ บ่ทันได้ตรวจสอบ เพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเกลือแล้วก็ฝุ่น แนมๆไปเห็นแต่ฝุ่นอากลาก สอบขาวๆอะฝุ่น อ่า โอเคเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องให้ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ เออ ฝากติดตามกันนำจ้า สวัสดีค่ะ